สวัสดีครับนี่พบกับเซเว่นไนท์ครับ วันนี้จะมาสอนการฟาร์ม รูบี้อัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนแรกก็ นี่ครับ ก็ไปด่านหนึ่งถึงสิบนะครับ ก็ถ้าจะฟาร์มอัตโนมัตินี่ครับ มาที่ขั้นแรกครับ ตั้งค่าอัตโนมัติครับ แล้วตั้ง skill ครับ ถ้า stage ที่หนึ่งก็เลขหนึ่งครับ คลิกแค่ skill เดียวครับ stage ที่สองก็คลิกอันล่างนะอย่าซ้ำครับ เดี๋ยวมันต้องรอ ทำอย่างนี้ไปเลยครับ ตามคลิปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับ ได้ทั้งเวล ทั้งเงิน ได้ทั้งบีนะครับ สามอย่างในหนึ่งเลย นี่ครับ ก่อนเริ่มเนี่ย อย่าลืมครับ กดผจญภัยอัตโนมัตินะครับ เออ ลืมครับก็นะครับ เนี่ยครับ เลเวลสูงสุดของอัศวินนะครับ ติ๊กด้วยนะครับ ถ้ามันสามสิบแล้วมันจะหยุดให้ครับ นะครับ ไปดูกันครับ นี่ครับ ไม่ต้องกดอะไรครับ มัน skill ให้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพอ stage ที่สองครับ ที่เราปรับเป็นเลขสองครับ มันก็จะใช้ skill อีกอันนึงให้นะครับ นี่ครับ ถ้าจบปุ๊บครับ เราไม่ต้องกดอะไรครับ มัน มันกดให้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวมันกดให้ครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ เดี๋ยวมัน ถ้า ถ้า ถ้าแบบ น้องเราแบบเวลสามสิบครับ มันก็จะหยุดให้ครับ นี่ครับ ไม่ต้องกดอะไรครับ เดี๋ยวมันก็ทำของมันเองครับ อัตโนมัติครับ แค่วางมือถือไปทำอะไรก็ทำครับ นี่ครับ ถ้าจะหยุดเราก็คลิกนี่ครับ อัตโนมัตินี่ก็เลิกเลยครับ ไปดูครับแบบละเอียดครับ ที่มันมีแบบผลระยะยาวนะครับ นี่ครับ ถ้าเรามีแบบสายป้องกัน เราก็เอาสายป้องกันเป็นหัวหน้านะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นแบบสายไง สายเวท support นี้ครับ เพราะมันจะได้พลังชีวิตนะครับ ให้เป็นหัวหน้าครับ จะได้พลังสุดสองร้อยยี่สิบครับ เออ สองร้อยสี่สิบครับ นี่ครับ ลดการตายของ น้องๆที่เราลากนะครับ ลากไปฟาร์มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ